จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ถึงเวลายามมื้อแลงแล้วสิเฮ็ดกินอีกแล้วบ้าน
แม่น ครับ
ได้เวลากิน
เอาแต่ย่อย
ท้อง ท้องแวบไปครับ
แวบไปแล้ว
โอ้ยหนักอยู่นี่
หิวแล้ว อันนี้เขาก็สิเทศ
มัน
เด็ดใส่มาเขาก็สิแจกหน้อไม่สม
นะจ๊ะ
บันนี้แกงน้องไม่สมครับบันนี้ปลาคอปลาดุก
มึง ปลาคอปลาดุกปลาเข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวสิโซ่ให้เบิ่งปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่เด้อพี่น้อง
อ๋อตัว
มีแต่รุ่นนี้เด้โอ้โอ้โอ้
โอ้ระวังมันใส่มือเด้อ
ใส่อยู่ครับ นี่แหละ นี่ปลาคอครับนี่ปลาคอ
โอ้คอ
เดี๋ยวหลายตัวอยู่เขาบ่ได้เอาน้ำบ่ปลาดุกก็ชื่อสิบ่เสียงบันไดเราสิจับปลาเข็งโซ่ครับปลาเข็งแม่ใหญ่ๆปลาเข็งครับเบิ่งดู
จังครับ สุดยอด
ปลาดุกอีกโอ้ปลาดุกบ่จับหรอก
จับเนี่ย
ดูจับอยู่สิ
หึ
ตัวบักแต่เลยมันวะ
เอ้อจับปลาคอตัวเก่าขึ้นมากกันเลยดอก
บ่ละ
<laughs>
ได้ละ
มีหลายตัวครับนี่นี่น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล
น้ำลายครับ
บ่ต้องจับก็ได้มันสิปักมือปลาดุกสองตัวดินี่ เห็นอยู่นี่
แม่ปลาดุกสองตัว
นี่ตัวใหญ่
จ้ะมาให้
เขาก็เที่ยวรถเพียง
เออ
ผู้ไก่คั่ว
เออลิ้นน้ำแบบ
ขออนุญาตคั่ว
ทำการกันจ้ะ
ซะ
ขออนุญาตคั่วครับ นี่
นี่เอาจังซี่เลย
เดี๋ยวจะเที่ยวให้เบิ่ง
คั่วไปเลย
นี่ความซัวอยู่นี่
เอานี่ดิ
เออ
เฮีย
เที่ยวใส่หัน
แกงเบิดเลยบัดนี้
เอายังสิเทอีกอยู่
เอาเห็นเห็นตัวชัดๆบัดนี้เอา
นี่แล้ว นี่ปลาดุกครับ นี่คุณ
เฮ้ยโอ้ยปลาดุกใหญ่เลย
มา
ปลาตัวปลาเค็งแหม
ปลาเขียงเมียซ้ำยังนี่เว้ย
ไข่มีบ่น้อนี่
มี
ขออนุญาตทำการคั่วกันบัดนี้พี่น้อง
แต่แซ่บจ้ะ ผู้ไก่ทำการ
ปวดโอ้ยแม่ปลาเขียง
คั่วกันจ้ะหม้อเดือดแล้วจ้ะเพิ่น
เออครับ
แน่ใจตัวผู้ไก่ว่ามัน
นี่อยู่เอาตัวชั่วๆกัน
ได้เตียนลงหัวแล้วพี่หูแบบๆอยู่
ถึกอาย
โอ้ยหอมน้องไปสมปาดปลาเค็งแม่นี่ไหม
ถึกอาย
น้องไม่ส่งสวนกับแกงใส่ผักกีตู้เหรอครับ
โอ้ยสดเลยครับ
เอ้า
นั่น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 ตัวนี้ของแท้
สดเนาะ
สดสดเลยครับโอ้ยเจ้ามันคัก
ปิดเลยจ้ะปิดเลย
ปิดเลยเนาะ
จ้ะปิดเลย
เดี๋ยวค่อยมาปรุงรส
จั่งค่อยมาให้มันเดือดแล้วค่อยมาปรุง
จักหน่อย
ซิมก่อน
เสียน้ำไหน
ซิม
หมอเดือดแอะๆแล้ว
หอมสด
เดี๋ยว
โอ้
เอาคือหันหน้า
หายังเดือด
น้ำปลาแล้ว
หนีไป ซิมแล้วคือหันหน้าหนี
คือคือคิดพอตรงกันแล้ววะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อน <laughs> เดี๋ยวหายังน้ำปลาแล้ววะนะหาแป๊บนึง
เดี๋ยวหาน้ำปลาแล้วครับ ปลาเสียวะเดี๋ยวกูไปต่ออยู่
มาแล้ว
ขาดผงนัวอีกเด้
ท่านได้ใส่ไหม
เฮ้ยโอ้แต่อย่างนั้นแม่นคือให้ซิมสัน
เอาก็ซิมเบิ่งอันความเค็มมันซื่อไหม
ชิมเบิ่งว่าหน่อไม้ส้มมัน
เออ
รสชาติจั่งใดตั่ว
แม่น
แต่เก่าเพิ่นชิม
เอาบัดนี้ได้แล้วล่ะก็เบิ่งอันลักษณะอันผงนัวเหรอ
ใส่ เด้ลักษณะผงนัว
เออขาดบ่ได้นี่น้ำไม่สมอ่ะสมกับแกงใส่หยังนี่
มัน แมน
สมกับแกงใส่ผักกีตู
ตูลาวแมงลักครับ แมงลัก
อืมบ้านเราหอม
ครับ โอ้ยหอม
ตำดัง
ตามดังซิบก่อนไป
โอ้ยหอมครับจะบอกเลยว่าปลาเข็งมันสุดตัวเลยพี่น้องครับปลาเข็งมีแต่ตัวมันมัน
บาทนี้ได้การเลยกูไกลบาทนี้
เดี๋ยว
เหรอ
อ๋อบ่ต้องซิมดอกสันเทใส่ถ้วยเลย
เอาสิบให้สิบมันรถ
เทเลยบ่
เตี้ย
อืมเทเลยผมมั่นใจว่าแซ่บแล้ว
เออรู้สึกว่าคนสิหิวแล้ว
หิว
มาเขา
เทใส่นี่ล่ะ
เออ
เอาเราก็ได้
เอาเลยจ้ะบรรเลงเลย
โอ้แล้วก็ได้ที่
เออ
มา
เอาคุณนุนเท
หอดตัวนี่ไหม
เอาผมเทเอง
อืม
มา
อืม
อือ
อือฮึ
เออ ใส่สามเตรียมสามอันเนี้ย
เยี่ยว
โอ้ อาย
เอ้ยเนื้อปลาขาวยุ่นพุน
เฮ้ยเอาได้การละห้องไป
ครับ
เดี๋ยวเวลาห้อง
ขออนุญาตเด้อ เห็นบ่เนี่ย
ครับครับโอ้ย
เห็นบ่เนี่ย
ยังครับ
อันนี้
ไข่เหรอครับ
ได้ข่าวว่ามีแต่คนย่านแท้เด้อเนี่ย
โอ้โอ้หัวพุง แมนแมนอยู่พุ่นนี่หัวถิ่มเบิด
ขออนุญาตเด้อครับ อันดับแรกเลย
ผมมีคนมั่ง
เป็นคนคั่วเด้นี่
เจ้ขั้วกินหัว
เฮ็ดเอาเลยนี่อือ
ผู้ขั้วกินหัว
บ่มีตัด ตัดจงพุ่งไว้เนาะ
โอ้โอ้บี
บีบีก็บ่แตก
โอ้ย
หอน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 พอก่อน
ว่ามัน
หึ
ว่าให้กินมันหันเย็นก่อนกูไง
อย่า
อืม
มาเต็ม
หาเตรียมดิ
มึงเด้อในข้าวว่าย่านมันบ่
ยานเนี่ยนะอ่าโอ้โหโหจะครับเนี่ยครับ เข้าไหม
อื้อหือ
อืม
ขมหวาน มัน
ผมหวาน
อื้อหือ
บางสนุก
บังสนุก
ก็ต้องไปไกลมือเลยครับ
เออ
อืมฟังไปมือ
อืม
เนาะ
เออซิมนะคือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยใบซิมดอกไข่กินรส
เออ
ป๊าดมันปะนาย
เอาเลย เป่าก่อนเด้อเดี๋ยวว่าบ่บอก
อืม
หวานหอมผักอีตัว
อือหือ
แซ่บอีหลีตัวนี้
พอก่อนเด้อ อย่ามาบ่บอกว่าสิเครียดให้ผัวบ่บอกเด้
ของแท้เลยเนี่ย ดานลิ้นเลย
<laughs> ด่าอีหลีติ
โอ้ว่าสิกินเย็นๆนะกินร้อนๆเย็นกว่าซ้ำ
ป๊าดปลาเข็ง
ซิมน้ำแหน่ปลาเข็งแหม
อาๆๆๆๆ
แซ่บแซ่บ
ใช่ล่ะ
ปลาเข็งให้คนละตัวเลยครับ
เบิ่งเอารถ ค้นหาเอาเลย
หลายครับ
หาปลาเข็งเลยจ้า หาปลาเข็งจ้ะ
มันอีหลีว่ะ
นี่ได้นอนคือเหลืออยู่นี่ได้นี่นี่นี่
พี่ตัวพี่
อืมพุ่นบักใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เจ๊
มันบอกง่ายๆสิ
มันเต็มท้องแต่เอาบีออกเบิดแล้วครับ
โอ้ เอาอันเอาเหือออกกันหน่อย
เอาออกเลยมันของเสียบตัวหือก็ได้
เจ๊
อื้อฮือ
มันอีหลีอ่ะ
อืมโอ้หนังแห้งได้บ่นี่
อืม
ได้มัดนี่ดีแล้วครับ
ยังไงครับ
เข็งมันจ้ะ
ทำไงนางบ่เกี่ยวกับหนูเด้อ
มาเด้อ
อืม
อืมเนื้อปลาคอมันหวาน
ครับมันอีหลีอะ
เห็นว่ามันกลางหลายซื่อแต่มันมันเด้ปลาเข็งอะ
นี่ครับเจ้าของบ่มาไม่ได้ดอก
อืม
ทีมงาน
อืม
อาศัยทีมงานเนาะ
อาศัยทีมงาน
ขอบคุณทีมงานเด้อครับ
กินเก่งซื่อๆหาบ่เป็นตัวนี้
งาน
หาเป็นอยู่แต่บ่หมาน
หาได้อยู่
หาบ่มัน
เอายางไก่บ่ได้คือเพิ่นไหมเขาอาศัยเฝ้าทรัพย์ให้เพิ่นนะ
เอาบ่เข้า
เขาควบคุมสถานที่ไหม
สดๆเนาะจ้ะแซ่บแซ่บ
มันบ่คักเด้
ก็ได้อยู่ตัวสองตัวนี่ล่ะห้อง
บอกเลยว่าเฮียแตก
บอกไปเลยครับ โอ้นัวนัวกูไก่
อีหลีล่ะ มันบ่คัก
ปลามันแซ่บเลย
หน่อไม้ส้มก็พอดีเนาะ
ปลาบักแซ่บเลย อืมน้ำมันส้มก็แซ่บ
ปลาดุกกันแน่นๆ
ขอบคุณเจ้าภาพน้ำไม่สมเด้อครับเด้อ
ครับผม
ทางไหนทางมันจ่าติ
ชนบทจ้ะ
ชนบทโอ้
แวงใหญ่
เพิ่นบอกแวง
ขอบคุณหลายๆ
ชนบท
ไงแวงไง
เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีว่าเฮ็ดขายซะครับแบบนี้
แวงใหญ่
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น
หวานดีเนาะ
อืม
ย่าเฮ็ดให้
รสชาติแซ่บ
พอดีจ้ะ
มีโอกาสไปยามบ้านเพิ่นเลยให้ไปกินนะ
อืมครับบ้านเราฮักแพงแบ่งปันอีหลี
ครับผมไปฮอดเพิ่นโดนๆไปพ้อเพิ่นมันหาแล้วตอนนี้เดี๋ยวตัวผู้เฒ่าผู้แก่
หาแนวตอนตั่วหาแนวตอนกัน
ทางกลุ่มภาวะเพิ่นยังว่าชวนไปเอาหน่อไม้อยู่ภูไก
เตี้ย
หน่อไม้ภูแหมกำลังเกิดหลายเพิ่นว่า
ห่วยๆๆ ผู้ทางใดน่ะ
ผู้ซอยว่า
มันสิสิได้ประเผชิญกับผู้ช่วยแล้วล่ะคันว่าซั่น
บ่ บ่ให้อั่นบ่ให้ขึ้นดอกเลาว่า
เตี้ย
ไปเฝ้ารถ
ให้เฝ้ารถ
โอ้ คือปริมาณเราคักแท้วะ
อืม
อืม
โอ้แซ่บหลายกัดลิ้นเจ้าของครับ
ปลาเข็งมัน
อืม
อืม
สั่งได้ดอก
บ่เค็งมันคักอีหลี
เข็งมันสุดยอดจ้ะอร่อยมาก
ส่วนแต่แม่ไปเก่งเนาะ
พอหัวปลาดุกไปขอตาหน่อยเด้อ
ได้ครับ เอาเลยครับ
อืม
อืม
ปลาขวาก็แซ่บว่ะ
ครับ ไล่เลยครับ
บ่สนใจฮอดเขาเลยบัดนี้
อืม
เอาเลย
เอาบ่ข้าว
บ่
รอ
ขออนุญาตกินปลาก่อนครับ
บ่ มันสิบ่เบิดแม่นบ่
เห็นแต่เพิ่นนั่นใส่ได้หลายเว้ยเพิ่นก็ได้แต่ตัวใหญ่เบิ่งดูเฮากินน่ะ รุ่นปนเด้นี่
เนี่ยรุ่นปวด
หาบ่เป็นก็ส่ำนี้ล่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมเพิ่นยังให้แบ่งปลามาให้กินนี่น่ะ
มาเด้อเผาสวยแต่พานพานพานนี่หลีทีมงานพานพานน่ะ
สมชื่อ
อืมสมเสือ
ต้องยกโป้ให้ทีมงานเลย
บ่แม่นน้ำยานางเด้อนี่
ไปรอบใดก็หมานทุกรอบ
ต้องยกโปะ ทุกรอบเลย
คุ้มค่าเพิ่นมาไกลอยู่ยังวะ
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่เพิ่นมืออาชีพครับ
โอ้
แซ่บ
ฮ้อนฮ้อน
สมุนไพรก็แซ่บเด้อ
หอมอีหลีผักอีตูยายอะ
หอมไปตัว อ่ะเข้าให้นะ
ลำเอาตัว
อ่า
ฮ้อนติ
ฮ้อนครับ
ผู้ใดอยากบ่เผ็ดมีลูกโดดเด้อ
น้ำฟ้าไม่กินเหรอ
น้ำฟ้าบ่สนดอกเราปลาไหลเราก็สิสน ให้เราเล่นน้ำซะก่อน
เพิ่นบ่ได้กินซื่อๆเพิ่นกินเพิ่นก็ติดใจน่ะ
อืมสาวสาวของ
อืม
อืม
มาเหลือหอนหัวบ่เสียชื่อ
ในเมื่อนั้นโอ้ยบ่มีคนมากเนาะพอหนึ่งแล้วอั่นกินแต่กินแต่อันนั่นเนาะมาแย้ม กินไหม เดี๋ยวค่อยกินอันนั้นน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแต่ว่าหัวผมบ่กินดอก
จ้ะ
ตัวผมก็บ่กิน
เอา
ผมกินแต่น้ำแล้วว่ะ
โอ้
เรียกวางโจโก้เนาะโอ้ยกินฮอดคุกไก่เด้ว่าซั่นดอกกินบ่เป็นดาเฮ็ดกินพอกระเทินเด้เฮ็ดกินบักเหลือหลายแล้วปลาเข็งปิ้งไว้ก็มีคนกินเนาะ
อืมเนี่ย หัวสิมั่งให้เบิ่ง
มาแล้วครับ
ปลาดุกนี่บ่ให้ย่องหนวด
โอ้ดูประเภทหมาเขียดบ่
หมาเขียดเนาะ
พวกนั้นเพิ่นตาน้ำนี่ดีเขามีหน้าที่เอาตัวเลยส่วนสูบเครื่องสูบน้ำหลายนะ
อืมไปบ่
แม่นครูใกล้ไปนี่โอ้ยยิ้มรัดเลย
เป็นพี่เอาน้องแหน่
อืมงั้นอยู่
เออ
เอาเด้อพี่น้อง
ครับมาเด้อ FC สุคนครับโอ้ยลืมข้าวไปขอโทษหลาย
กินอย่างเดียว
ๆ มามามา
เออ กินจนปากเหลี่ยมมงๆเว้ย
กินแจง เออ กินแจงน้องไม่สมแจงปลาใส่น้องไม่สมพี่น้องเบียนเมนูมานี่มาครับมา
ต้มก็ต้มดู๋แล้วจ้ะ
ต้มกับต้มดูเขาเลยแจงใส่น้องไม่สมปลาดุกกับปลาเข็งโอ้คักพี่ดี
มาดูจังอีดีว่ะ
มาครับเอิ้นทุกคนนะครับ มามามาครับพี่น้อง เก็บที่ทุกคนครับมาครับ
ว้า
จุ่มท้องอะ
บกวาบวาบต้น
มันมีสุกไหมแซ่บ
แซ่บดีวะเราให้มาจากขวดวะ
หลายกว่าอยู่
เออเดี๋ยวมาเห็นคาเทียน
ก็ได้ได้ซุป
สวดสุบ
แกงเขากับปลาอีหลีว่ะทั้งหวานทั้งสดอ๋อ
ๆอ้าเป็นไดคู่ไก่
ครับมีคนรักกินน้ำกันแล้วครับพี่น้อง
แซ่บเลย
จักเมาบ่เมา เมาน้ำหวาน
เมาเมาน้ำหวาน
เมาหน่อไม่สมเบ้าคักอีหลีวะคู่ไก่ให้กินนี่วะเดี๋ยวจะพาไปจากมือเดี๋ยวทีมงานมาก่อนเพิ่นถามหาใจจังซี่แหละ
อืม อ่า
เพิ่นถามหาแต่ครูไก่ล่ะครูไก่คือบ่มาบ่มา
อืม
ปลาบักหลายเนาะโทรแล้วซั่นดอกว่าอยากธุระอยู่ซั่นดอก
เอ้ยจักเทียได้ออันเลี้ยวหัวปลาไว้เนี่ย กินบ่เบิดน่ะ
ว้าย เลียแล้วครับ เนี่ย ตอนเจียงใจยิงยกไปเลย
มื้อนั้นเนาะเหลือหลายอีหลีหัวปลา
อืมเนาะ
โอ้โหคักๆว่ะ
นี่แหม
น้ำไม่สมนะ
นี่ละ
หม้อรุ่นนี้ต้มเหมือนเต็มหม้อ
เอาปะ
เออ
เอาเลยซั่น
ขอบคุณ
อยากได้ยินแต่คำเนียนวะครูไก่
น้ำไม่สม
อืม
น้ำไม่สม
โอ้จังอีหลีว่ะอยากได้ยินแต่คำนี่ครูไก่ว่ะเนี่ยเอ้ยเบิ่งเด้อพอพานได้เด้อ
กินได้เบิด มันเหลือ อืม
เดี๋ยวครูไก่ไปกินคักๆต้มหลายๆมันๆน่ะ
อืม
พะยาจวดเอ้ยพอผู้ช่วยเอ้ย
เนื้อปลาหวานหวาน
ทีมงานเพิ่นสุคนล่ะ
เลาชื่อตาดุล
ตาดุลตาดุล
เออ
ตาดุลแล้วกินแต่น้ำแล้วเครื่องสูบน้ำแล้วนาหกกูเนาะ
ตาอั่น ตายนกินแต่น้ำ
เออตายนเนาะตายน
เออตาดุลน่ะมันหมาน
เออพญาจวดซื้อตาดุลผมเออแล้วจวดแล้วยางเร็วจวดค่าเดียว
อืม
ตาดุลตายนแล้วเครื่องสูบเราแล้วนาหกกูล่ะน่ะพ่อพญานาคสาน้ำให้เขากินตอนแม่แล้วว่ะ
ผมมันเป็นลงสีให้ก็ได้ดอก
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเฮาเดี๋ยวทีมงานเพิ่นพายุเสาเข่าก่อนเมื่อกี้เมื่อดอกเดี๋ยวเพิ่นกระโทร
เบิ่งเอาหัว ดูดหัวตาปลาดุกอีดีป่ะเออ
เนี่ย เลยจัง เบิดแอดแหลนเลยพี่น้อง
เบิ่ง
กูไก่สังหารวันนี้เขาก็สิลาพี่ลาน้องเนาะกูไก่เนาะ
ครับผม
เยี่ยมแล้วเนี่ยเฝ้าสาวเลย ไปเรื่อยๆนี่ละมันตั้งคัก
จัง
ไก่พ่อพี่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนครับความเจ็บใหญ่ได้ความไก่ใหญ่มี
สิบนิ้ว
สำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับ
ครับผม
สำหรับผู้ใดเฮ็ดงานไก่เจริญเจริญในหน้าที่การงานสำหรับวันนี้อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์กับกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จ่าน้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ